คันนี้เลยนะ C-Class นะครับ W203 นะครับหรือเขาเรียกว่าโฉมตาถั่ว C180 Compressor Midnight Blue ไม่ใช่ดำ สภาพสีนะครับต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยมาก เลขไมล์ 141,400 กิโลเมตร วันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับที่ท้องฟ้าก็ ครึ้มๆสักนิดนึงนะครับก็อากาศดีครับวันนี้เราก็จะพามารีวิวนะครับรถยนต์นะครับเข้าใหม่นะครับ1คันก็คือเป็นรถยนต์ค่ายดาวสามแฉกก็คือ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับคันนี้เลยนะ C-Class นะครับ W203 นะครับหรือเขาเรียกว่าโฉมตาถั่วรถปี 2005 รถคันนี้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับมันเป็นน้ำเงินเข้ม Midnight Blue ไม่ใช่ดำนะครับบางทีมันมองแวบๆนึกว่าดำไม่ใช่สีดำนะครับคันนี้เป็น Midnight Blue นะมันมาโทนประมาณนี้อธิบายก่อนนะครับเพราะมันจะใกล้เคียงกันค่อนข้างมากเป็น C180 Compressor นะครับ เป็นเครื่องยนต์ รุ่นใหม่ใน body ของเขาจริงๆมันมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ 2-3 เครื่องยนต์นะครับในโฉมนี้นะครับตั้งแต่ปี 2002 เนี่ยมันก็จะเป็น W203 เครื่องตอง1นะครับก็จะเป็นเครื่อง จะค่อนข้างเก่าสักนิดนึงนะครับแล้วพอมาเป็นปี 2002 2003 เนี่ยมันก็มีร่วมก้ำกึ่งกันหมดแล้วนะครับมีทั้งคอมเพรสเซอร์ที่เป็นยังเป็นเครื่องตอง1แล้วคอมเพรสเซอร์แล้วก็เป็นเครื่อง271นะครับเพราะฉะนั้นดูยังไงเราจะดูมีวิธีการดูยังไงนะครับดูจากสำเนาเล่มได้เลยครับ3ตัวแรกที่มันเขียนว่าหมายเลขเครื่องยนต์นะครับแล้วเขียนขึ้นต้นด้วย3ตัวแรกมันจะขึ้นด้วย111หรือ271มันบอกรุ่นรถอยู่รวมของคันนี้สภาพสีนะครับต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยมากนะครับรถ17ปีนะครับสภาพเรียบร้อยและที่สำคัญนะครับเป็นรถแค่2ลำดับแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเป็นรถมือหนึ่งออกจากห้างมาแล้วก็ท่านเจ้าของท่านแรกก็ขายตอนปี 60 เจ้าของท่านที่2ใช้ตั้งแต่ปี 60 จนถึงปีปัจจุบันนะครับก็2เจ้าของเองเพราะฉะนั้นมันถึงยังเป็นรถที่น่าใช้ลำดับไม่เยอะนะ เราไปดูข้างในรถกันดีกว่า ดวงดูภายในนะครับสภาพของ เบาะต่างๆภายในรถยนต์นะสภาพนะครับของรถนะโดยรวม ดูสภาพของเบาะก่อน ดูเบาะหน้าดูพวงมาลัยด้วยนะครับเวลาที่เราดูรถเราก็ดูพวงมาลัย ดูสภาพเบาะพวกนี้นะครับว่ามันเรียบร้อยไหมเรามาดูนะครับสภาพของเบาะนะครับต้องบอกว่าเบาะอันนี้มันเป็นเบาะ original นะครับแล้วก็สภาพผ่านการใช้งานมาประมาณ17 ปีเนาะก็ยังคงผมสำหรับผมโดยส่วนตัวถือว่ายังคงเรียบร้อยอยู่นะครับเพราะว่ารถมันเป็นรถที่ไม่ได้หลายลำดับไม่ได้หลายมือท่านเจ้าของรถเพราะฉะนั้นมันก็ดูแลส่งต่อกันมาประมาณนี้มาดูฝาท้าย มาดูยังอะไรนะครับ16 17 ปีละสมัยนั้นนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากนะครับเพราะว่าเป็นรถที่วิ่งกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับดูยางอะไหล่หลุมยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับมียังอยู่ครบนะครับรถ17 ปีคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพของ body รถต่างๆเนี่ยโดยรวมเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น รถคันนี้ผมการันตีให้เลยนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อนะครับแล้วก็ไม่มีการน้ำท่วมมาก่อนนะครับ นะการันตีให้สำหรับลูกค้าบางท่านดูรถไม่เป็นไม่สะดวกมาดูแล้วอยู่ไกลอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็การันตีให้นะครับหากพบเจอว่ามันตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมพวกนี้มานะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อผมไปเลยนะครับนี่นะครับเป็นกุญแจนะครับเป็นกุญแจน้ำเต้านะครับดอก original หรือรุ่นปีของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ เวลาที่เราสตาร์ทนะครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมกัน คันนี้รู้สึกจะเลขไมล์น้อยด้วยนะ140,000นะครับเลขไมล์141,400 กิโลเมตรนะครับณวันที่เราถ่ายวันนี้นะถือว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างเรียบร้อยเพราะอะไรเพราะว่ารถอายุ10กว่าปี16ปีอย่างนี้นะครับแล้วก็ลำดับไม่เยอะแบบนี้นะครับแล้วก็โดยรวมของสภาพของรถใช้งานได้เรามาดูแอร์กันต่างๆเช็คนิดนึงนี่ครับหารถประมาณนี้อยู่เอาไปใช้ขับ หรือแบบเอ้ยสมัยก่อนเคยอยากได้มันตอนนั้นอาจจะแพงเอื้อมไม่ถึงนะครับวันนี้มันอยู่ให้ท่านผู้ชมแค่ 200,000 กว่าบาทเองนะครับสำหรับนะครับคันนี้นะครับในราคารถอายุ 16 ปีนะครับกับ Mercedes-Benz C-Class W รหัส body W203 นะครับ เป็น C180 Compressor แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ 271 นะครับเป็นตัวปี 2005 นะครับยังไม่ก่อนที่จะเป็น New Generation นะครับ New Generation มันก็จะใหม่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวก่อน New Generation นะครับเรือนไมล์จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สวิตช์ control แอร์ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมนะอ่ะ สำหรับนะครับคันนี้ราคา 289,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดเหมาะกับใครนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ รถนะครับค่ายดาว3แฉก Mercedes-Benz Lexus สักคันหนึ่งอยากหาได้ที่มันสภาพดีๆแล้วก็ ที่มีประวัติสักนิดนึงนะครับก็คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ลองเอาไว้เปรียบเทียบดูนะครับไว้ประกอบการตัดสินใจดูครับแล้วก็ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์นิ่งๆเลยพอเราสตาร์ทเสร็จปุ๊บ เครื่องมันนิ่ง พอเราโหลดเกียร์ลงไปเสร็จก็ไม่มีสั่น ไม่มีกระพือนะครับอันนี้ก็ถือว่านิ่งเลยนะครับ นะ แอร์ต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ปกติสำหรับ Mercedes-Benz เวลาเราล็อกกับคลายล็อกประตูเนี่ยเรากดตรงนี้ล็อก คลายล็อกนะครับเวลาที่เราจะพับหัวหมอนข้างหลังบางทีมันเอาตั้งขึ้นมาแล้วมันบังทัศนวิสัยตอนที่เราขับขี่นะสำหรับนะครับท่านใดที่ สนใจอยู่นะครับแล้วก็อยากจะมาดูรถจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับรถของเราอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซอย 39 นะครับทางเข้าสวนหลวงร.9 ประตูเฟื่องฟ้านะครับสวนหลวงร.9 เข้าได้หลายประตูนะครับของเราอยู่ที่ประตูเฟื่องฟ้าเข้าซอยมาประมาณ 15 เมตร 20 เมตรนะครับก็เราอยู่ทางด้านขวามือเลยพากันเช็คนี่ดูกระจกมองข้างนิดนึงมันพับได้ไหม เพราะรุ่นนี้ไม่ชอบพับไม่ได้ อายุมันเยอะอ้าวพับได้นะครับนะซ้ายขวาดูซ้ายขวาพับได้กลางออกเวลาที่ท่านจะไปดูรถพวกนี้ก็ต้องเทสนิดนึงนะครับผ้าหลังคาดูนะครับยังคงเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องอยู่เลยนะครับ ไฟเพดานไฟต่างๆก็ติดปกติ ครับ ไฟนี้ตึ๊บนี่ นะ เปิดประตู อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องยนต์กันนะครับขออนุญาตดับเครื่องก่อนมาชมพร้อมกันนะครับ สำหรับนี่ให้ดูนะครับเครื่องยนต์271นะครับมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์271เราต้องดูอะไรบ้างนะครับเราก็ดูในเรื่องของนี่ดูนี่ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่า271นะครับมันจะบอกเลยว่าโอเครุ่นมันนะ271เครื่องหน้าตาประมาณนี้นะครับ271มันก็จะมีแยกย่อยออกไปนะครับปีใหม่ๆกว่านี้ก็จะเป็นฝาล่องอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า271ฝาเรียบนะครับนะ แล้วก็โอเคดูโครงสร้างหลักๆของมันนะครับพวกคานหน้าเนี่ยเห็นไหมคานรับ ซับแรงนะด้านหน้าซ้ายขวานี่ต้องบอกเลย original เดิมๆนะครับ เบ้าโช้คเดิมนะครับ แขนไอ้พวกนี้แก้มเดิมๆอาจจะมีรอยถูรอยขยับมาบ้างนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับของรถ10กว่าปีคานหน้าตรงนี้อาจจะสีมันเงาๆหน่อยนะครับแต่สติกเกอร์ต่างๆมันก็อยู่ครบก็ประมาณนี้เครื่องยนต์ก็ผ่านการดูแลมาแล้วนะครับดูพวก ลักษณะพวกเข็มขัดท่อรัดต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงใหม่อยู่เลยนะครับลูกรอกนะครับ ตัวดันต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังหารถ Mercedes-Benz W203 ตาถั่วโฉมนี้อยู่นะครับคันนี้ 289,000 บาทนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะออกรถประมาณ 9,000 บาทเองผ่อนก็ประมาณสัก 8,000 กว่าบาท 8,000 บาท 7,900 8,000 ประมาณนี้นะครับผ่อนนะต่อเดือน ก็นะครับเอาไว้ประกอบการตัดสินใจดูนะป้ายภาษีปี 66 นะครับมีนานะครับก็ปีหน้าเลยใช้ได้นะครับเอาตรงนี้นิดนึง มันจะเป็นตำหนิ คล้ายๆแลกเกอร์มันลอกอยู่นะครับอะไรมันข่วนไม่รู้นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่มันสามารถทำได้นะครับแต่อยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นรถก่อนที่จะเอาไปทำเพราะเดี๋ยวพอทำเสร็จปุ๊บ มันมีร่องรอยการทำสีเดี๋ยวหาว่าชนมา ยางมัน195 65ขอบ15นี่เส้นไม่กี่ตังค์ถ้าสำหรับผมเลยส่วนตัวจะให้แนะนำก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนนะครับเพราะว่าปี ยางอยู่นะปี2017ปีมันลึกนะครับพอหลังๆลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ใช้พอรถไม่ใช้เป็นเนี้ยยางก็จะดอกเต็ม สภาพดีดอกเต็มแต่แข็งนะ นี่ล่ะปีอะไร นี่ปี 2017 นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับรถเนี่ยพอมันเป็นไมล์น้อยไมล์มันแค่140,000เองนะก็คือใช้กันมาน้อยนะครับก็จะประมาณนี้สีรถคันนี้นะครับมีท่าต้องทำก็จะมีหลังคานะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เดี๋ยวจัดการให้ได้นะครับแล้วก็มีตัวนี้นิดนึงเดี๋ยวทำพร้อมกันเลยได้นะครับไม่มีปัญหาแต่อยากให้ท่านมาเห็นรถจริงก่อนที่จะเอาไปทำนะเดี๋ยวทำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่เดิมแล้วก็หาว่ารถมันไม่เดิมท่านใดที่สนใจนะครับแวะมาชมรถได้นะครับรถของเราอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่9ซอย39นะครับทางเข้าประตูสวนหลวงประตูเฟื่องฟ้านี่เองนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ